สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากภารกิจสำคัญที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ทำหน้าที่ในการควบคุมและดำเนินการจัดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ ให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมแล้ว กกต.ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือการให้การศึกษาแก่ประชาชนในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองให้แก่ประชาชนค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เล็งเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานทางวิชาการ โดยเฉพาะในการดำเนินภารกิจการให้การศึกษาแก่ประชาชน เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนให้เกิดประสิทธิภาพ จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง โดยทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง และการเลือกตั้งแก่กลุ่มเป้าหมายต่างๆ รวมทั้งรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนของสังคม เห็นความสำคัญของการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง เพื่อพัฒนาให้การเมืองและการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรมค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้จัดทำหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงขึ้น โดยการบริหารจัดการและการพิจารณาได้ความเห็นชอบ จากคณะอนุกรรมการหลักสูตร คณะกรรมการกำกับดูแลหลักสูตรการฝึกอบรม คณะกรรมการกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำให้สามารถเปิดหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงได้เป็นผลสำเร็จค่ะ มีผู้จบหลักสูตรนี้มาแล้วนะคะ 5 รุ่นเกือบ 500 คนเลยทีเดียวค่ะ จากพตส 1 มาจนถึงวันนี้พตส 6 แล้วค่ะ หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูง มุ่งหวังให้บุคลากรของพรรคการเมือง นักการเมืองระดับชาติ และระดับท้องถิ่น ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ องค์กรอิสระและภาคเอกชน องค์การเอกชน รวมทั้งนักวิชาการและสื่อมวลชน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศ ได้เข้ารับการศึกษาอบรมเพื่อนำไปสู่การขยายผลในการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งที่เป็นรูปธรรม อันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน และเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายอภิชาติ สุขคานนท์ ประธานกรรมการการเลือกตั้ง นำผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ 1-3 เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูง และเข็มวิทยาฐานะ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับนักศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นอย่างมากค่ะ และวันนี้ค่ะก้าวเข้าสู่หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ 6 ประจำปี 2557 หรือพตส 6 ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง ยืนยันมาเลยค่ะว่าปีนี้จะเข้มข้นมากกว่า 5 รุ่นที่ผ่านมา เพราะได้พัฒนาหลักสูตรทั้งในเรื่องของการเพิ่มเนื้อหา และวิธีการใช้ในการศึกษาอบรมค่ะ เช่น การนำวิธีการถกแถลงมาใช้ในแต่ละวิชา เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างนักศึกษาและวิทยากรเพิ่มขึ้น เพื่อมุ่งหวังให้หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง เป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ เรื่องการเมืองและการเลือกตั้งอย่างสมบูรณ์หลักสูตรแรก และเป็นความรู้แบบสหวิทยาการค่ะ หลักสูตรพตส 6 จะจัดให้มีการประถมนิเทศเพื่อปรับพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบที่สำคัญในการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง รวมทั้งจะแนะนำการจัดทำรายงานวิชาการส่วนบุคคล จากนั้นจะเริ่มการศึกษาในเนื้อหาวิชา ซึ่งเรียงลำดับหมวดวิชาศึกษา 5 หมวดดังนี้ หมวดวิชาที่ 1 ธรรมาภิบาลกับการเมืองไทย หมวดวิชาที่ 2 การเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมกับการพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หมวดวิชาที่ 3 การพัฒนาพรรคการเมืองในบริบทการเมืองไทย หมวดวิชาที่ 4 บทบาทของผู้นำกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หมวดวิชาที่ 5 ประเด็นร่วมสมัย ทั้ง 5 หมวดวิชานี้ดำเนินการโดยคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่หลากหลาย ซึ่งเป็นผู้รู้ลึก รู้จริง และเกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องนั้น โดยใช้เทคนิคอบรมแบบมีส่วนร่วม การบรรยายและการถกแถลง การอภิปรายการสัมมนา การศึกษาดูงาน การแบ่งกลุ่มย่อยฝึกปฏิบัติ จนถึงการจัดทำเอกสารการศึกษาส่วนบุคคล โดยสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง ได้กำหนดเค้าโครงในการศึกษาในหัวข้อหลักเป็น 4 กลุ่มตามหมวดวิชาของหลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง และจะได้มีการจัดทำยุทธศาสตร์เชิงรุกภายใต้ชื่อ ยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง เป็นข้อเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยครอบคลุมพันธกิจหลัก 3 ประการได้แก่ 1. สร้างพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็ง 2. ควบคุมการจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรม 3. สร้างจิตสำนึกประชาธิปไตยและส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ซึ่งตลอดระยะเวลา 7 เดือนตามหลักสูตร มีกระบวนการศึกษาที่เข้มข้นหลากหลายรูปแบบ ทั้งการบรรยาย สัมมนา อภิปราย กรณีศึกษา ในบรรยากาศสนามเลือกตั้งจริง รวมทั้งการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ ส่งผลให้หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่มีการบูรณาการความรู้ และประสบการณ์เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง การเลือกตั้ง และหลักธรรมาภิบาลเข้าด้วยกัน ในลักษณะสหวิทยาการ เน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างแท้จริง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มั่นใจว่าหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูง จะมีส่วนสร้างมิติใหม่ทางการเมืองและการเลือกตั้ง เข้าสู่ความเป็นธรรมาภิบาล และเสริมสร้างสมานฉันท์ในชาติ ณ สถาบันแห่งนี้ นักศึกษาทุกคนจะจับมือร่วมเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ สร้างสรรค์ประชาธิปไตย และสร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่ที่สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม ให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราค่ะ และนี่แหละค่ะถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่นักศึกษาหลักสูตรพตส6ทั้ง 90 ท่าน จะได้ร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจและการเลือกตั้ง ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญค่ะ นั่นก็คือการที่นักการเมืองต้องดำเนินการสร้างเจตนารมณ์ทางการเมืองให้กับประเทศชาติ ตามวิถีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศชาติอย่างแท้จริง และผดุงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงสืบไปค่ะ วันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ด้วยสามัคคี เป็นความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสา มัคคี บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ด้วยสามัคคี